สวัสดีครับผม พี่น้อง ชาวเห็ดฟางทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชมเห็ดหลังตัดใย แปดวันนะครับ นี่ครับ ชั้นสองชั้นหนึ่ง ชั้นสามครับ สามฝั่งนี้ครับ สอง ชั้นหนึ่งครับ นี่เราจะเก็บแล้วนะครับเราเก็บมีออเดอร์เข้ามาเยอะเลยครับ รอบนี้เราใช้ เชื้อของเชียงใหม่นะครับ เชื้อเชียงใหม่ของเก่งฟาร์มนะครับ ร้านเก่งฟาร์ม ลองดูนะครับ นี่จะเป็นโรงห้านะครับ ดอกไม่ใหญ่นะครับดอกไม่ใหญ่แต่ว่าออกถี่นะครับ ออกถี่กัน ก็ไม่ถี่มากนะครับ หลายคนก็จะคิดว่าไม่ดกนะครับแค่นี้ แต่ก็โอเคอยู่นะครับพอได้เก็บ ลาเขียวก็มีแล้วนะครับนี่ครับ ไม่เป็นไรนะครับ เห็ดเราก็มี <coughs> เก็บส่งตามออเดอร์นะครับ ออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆครับช่วงนี้ ยังไม่ได้ส่งเจ้าใหญ่นะครับ ขายตามหมู่บ้านอยู่นะครับ นี่ครับ อ่า หลายๆคนอาจจะ กากมันรอบนี้นะครับ หลายคนก็คงจะใช้แต่กากล้างนะครับ รอบนี้เราใช้กากดินนะครับเปียกดิน ใช้กากดินล้วนนะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนแล้วนะครับ ถ้าไปใช้กากล้างนี่ ก็ได้เหมือนกันนะครับสูตรแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ แต่ว่ากากล้างถ้าใช้กากล้างความร้อนมันก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ความร้อนมันก็จะเพิ่มขึ้นอีก แต่ว่าดอกเห็ดของกากล้างดอกเห็ดจะสวยกว่ากากดินนะครับ ดอกเห็ดจะสวยกว่า กากดินนี่ดอกจะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ กากดินนะครับนี่ ยังไม่โตนะครับ กากดินก็ใช้ได้ครับ แล้วแต่ความถนัดของใครของมันนะครับ ส่วนเรานี่ทำเรียกใช้ตามฤดูกาลนะครับ ฤดูฝนก็ว่าไปอย่างฤดูร้อนก็ว่าไปอย่างฤดูหนาวก็ว่าไปอย่างนะครับ นี่นะครับ จะพาไปดูลง พาไปดูลงหกครับ ลงหกครับ นี่ครับ ลงหก นี่ครับ พอได้เก็บนะครับพอได้เล็ม เรื่อยๆนะครับ ไปชมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บแล้วนะครับ ส่งรอบบ่ายนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ